กลายเป็นง่ายถึงขนาดนี้ ในการพูด ทีนี้การปฏิบัติที่จะมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ไม่ให้อวิชชาธาตุเข้ามาแทรกแซงในการกระทบทางอายตนะนี้มันยาก เพราะเหตุ ดังที่ได้พูดมาแล้วแต่หนหลังว่า มันมีอนุสัย คือความเคยชิน ตั้งแต่คลอดมาจากท้องแม่มันมีแต่ความเคยชินสำหรับให้มันเกิด ให้เกิดอวิชชาสัมผัสนั้น จนบัดนี้อายุกี่ปีแล้วกี่สิบปีแล้วมันกี่ร้อยครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งแล้วที่มันเคยชิน ท่านเราจะ ลบล้างความเคยชินอย่างนี้ จะทำได้อย่างไร ถ้าทำได้ตาม มาตรฐานธรรมดามันก็ต้องรอทำกันอยู่อีกหลายหลายหลายหมื่นหลายแสนครั้งหลายสิบปีจึงจะทำได้ นี่ก็มีวิธีลัด คือคำสอนของพระพุทธเจ้า คือการปฏิบัติที่ทำให้เกิดสติสัมปชัญญะญาณทัศนะนี้ แล้วมีคำเปรียบกันนี่คือพระขรรค์เพชร พระขรรค์นั่นคือว่าดาบ เพชรก็เป็นเพชร หมายความว่ามันวิเศษ มันจึงสามารถที่จะตัดหรือฆ่าหรือไอ้ทำลายอวิชชาที่เป็น ผีปฏิกิริยานี้ได้ ก็ต้องบ่มไปสิ่งเหล่านี้ บ่มสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ใช่อะไรคือทำลายความเคยชิน ความเคยชินที่ชินมันแต่อ่อนแต่ออกที่จะเกิดราคะโทสะโมหะ พอทำได้ มันก็ไม่ลืมไม่เผลอ อวิชชาสัมผัสก็เกิดไม่ได้ที่เราจะทำได้อย่างไร ในเมื่อความผิดมันทำมาตั้งหลายแสนครั้งแล้วหลายสิบปีที่จะมาทำถูกในหนึ่งวันสองวันหนึ่งเดือนหนึ่งปีจะทำได้อย่างไร มันก็ต้องทำให้แรงให้มากกว่า ไอ้ฝ่ายผิดนั่นหลายหลายสิบเท่าหลายร้อยเท่าหลายพันเท่าเหมือนกัน ต้องทำอย่างอย่างแรงอย่างรุนแรงกว่าไอ้นู้นมันทำเหนื่อยเหนื่อย กินเวลาหลายสิบปี ถ้าเราทำแรงสิบเท่ามันก็คงจะเหลือสักหนึ่งปี หรือหลายปี ถ้าแรงร้อยเท่ามันก็ยังเหลือสักหนึ่งปี บางคนปฏิบัติหนึ่งปีก็เป็นพระอรหันต์ได้ด้วยเหตุนี้ ทั้งที่มันสร้างกิเลสสร้างความเคยชินมาหลายสิบปี ก็มีการ ทำทุกอย่างที่เรียกว่าภาวนาพาหุลีกตา ภาวิตาพาหุลีกตาในโดยลักษณะใดก็ตามถ้าแยกออกเป็นฝอยมันก็มากอย่าง แต่ทุกอย่างนั้นมันจะช่วยเพียงให้มี สติ ป้องกันผีอวิชชา ป้องกันการเกิดแห่งอวิชชา ถ้าจิตมันเบื่อหน่ายอยู่ด้วย การเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ถ้าจิตมันเบื่อหน่ายอยู่ด้วยความรู้สึกอันนี้นั่นแหละมันเป็นการกันผีอวิชชาอยู่ในตัว เพราะว่ามันอยู่ด้วยความเบื่อหน่าย นิพพิทาด้วยความเบื่อหน่ายนี่มันเป็นญาณอันหนึ่งเป็นญาณทัศนะอันหนึ่ง มันเบื่อหน่ายต่ออัสสาทะทั้งหลายในโลกนี้ มันเบื่อหน่ายต่อรสอร่อยทั้งหลายในโลกนี้อย่างนี้อวิชชาไม่มีทางเกิด อวิชชามันมันมันคือความ ที่จะหลงในรสอร่อยของสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ พูดถึงเรื่องนี้คุณก็นึกถึงไอ้คำว่าราคะราคะสามคำ ในนักธรรมโทก็มี ถ้าเรียนนักธรรมโทก็มีเรื่องเอ่อ สังโยชน์สิบ ในสิบนั้นจะมีคำว่ากามราคะรูปราคะอรูปราคะ ถ้าใครนึกไม่ออก ก็หมายความเป็นนักเรียนที่เลวที่สุด ในสังโยชน์สิบนึกคำสามคำนี้ไม่ออกมันเป็นนักเรียนที่เลวที่สุด สอบนักธรรมโทนักธรรมเอกได้ เป็นอย่างอย่างเลวที่สุดใช่ไหม กามราคะ ราคะในกามรูปราคะราคะในรูปอรูปราคะราคะในอรูป พูดอย่างนี้ก็ยังฟังไม่ถูก กามราคะ กำหนัด ในอัสสาทะที่ได้มาจากกาม อัสสาทะแปลว่ารสอร่อยดึงดูดใจ กามราคะคือความกำหนัด ที่เกิดมาจากรสอร่อย ที่ได้มาจากกาม ที่รูปราคะมันก็ความกำหนัด ในรสอร่อยที่ได้มาจากรูปอันบริสุทธิ์จากกาม ไอ้กามมันเข้าใจกันง่ายหมายถึงเรื่องไอ้ ความรู้สึกทางเพศ กำหนัดดึกรสอร่อย เกี่ยวกับเรื่องเพศนี่ก็เรียกว่ากามราคะ ที่กำหนัดในรสอร่อยที่เกิดมาจากรูปบริสุทธิ์ ไม่เกี่ยวกับกามนี่ก็เรียกว่ารูปราคะ ก็หมายถึง รสอร่อยของรูปฌานทั้งหลายเจริญรูปฌานเอารูปอะไรรูปใดรูปหนึ่งเป็นอารมณ์สำเร็จเป็นสมาธิมีความสุข กำหนัดในรสอร่อยเจออันเกิดจากความสุขนั้นอย่างนี้เรียกว่า รูปราคะ แต่เราไม่ไม่ต้องเล็งถึงขนาดนั้นก็ได้เพราะน้อยคนนักที่จะทำอย่างนั้นได้ ที่ว่าเขาไปนั่งดูอะไรอยู่เพลินๆแล้วก็สบายอย่างนี้ก็เรียกว่ารูปราคะได้เหมือนกัน ไม่ได้เกี่ยวกับกาม ไปดูอะไรชนิดที่มันไม่ใช่เกี่ยวกับกามแต่มันก็เพลินอยู่นั่นนะมันก็ได้ คือแม้แต่ว่าเรามีวัตถุของเล่นของอะไรที่ไม่เกี่ยวกับกามบ้าหลังกันไปตามเรื่อง เช่นเครื่องลายครามเช่นต้นไม้เช่นเลี้ยงปลาเช่นอะไรเหล่านี้มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับกาม แต่มันเกิดความรู้สึกสนุกอร่อยอร่อยอันหนึ่งถ้าไปกำหนัดในสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นรูปราคะได้ แปลว่ากำหนัดในรสอร่อยอันเกิดมาจากรูปที่บริสุทธิ์จากกาม ที่อันที่สามเรียกว่าอรูปราคะ กำหนัดในรสอร่อยอันเกิดมาจากสิ่งที่ไม่มีรูป ชั้นสูงสุดก็หมายถึงอรูปฌานเอาสิ่งที่ไม่มีรูปมาเป็นอารมณ์เจริญอรูปฌานมันก็มีความสุขละเอียดขึ้นไปอีก ก็เลยกำหนัดพอใจอยู่ในรสอร่อยอันนี้ก็เรียกว่าอรูปราคะ ทีนี้ไม่ต้องถึงอย่างนั้นอะไรอะไรที่มันไม่มีรูปที่มันเป็นเพียงนามธรรมเนี่ย ในที่สุดแต่เรื่องบ้าบุญบ้าเกียรติบ้าอะไรเหล่านี้ก็เป็นพวกอรูปราคะได้ เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่ได้มีรูป เราจึงเห็นได้ว่าไอ้รสอร่อยรสอร่อยที่เรียกว่าอัสสาทะนั้นมาจากกามก็ได้ มาจากรูปที่บริสุทธิ์จากกามก็ได้มาจากอรูปที่บริสุทธิ์ยิ่งไปกว่านั้นก็ได้เพราะมันมีมากนัก เราหนีไปได้จากกามมันก็ไปติดบ่วงของรูปนี่เป็นรูปรูปพรหมหรือรูปาวจรนะ อ้าวหนีไปได้จากไอ้ รูปนี่มันก็ไปติดบ่วงของอรูป กว่ามันจะหลุดพ้นไปได้ทั้งสามบ่วงไปนิพพานนะมันก็ลำบาก ยกตัวอย่างมันว่าคนธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวก็ไปบ้ากาม เรื่องผัวเรื่องเมียคลุกกันอยู่พักพอมันเหน็ดเหนื่อยระอาเขาก็เดี๋ยวก็มาบ้ารูปเฉยๆวัตถุสิ่งของให้เงินทองของของเฉยๆแล้วเบื่อนะเดี๋ยวมันก็อยากอยู่ว่างๆมันอยากอยู่ว่างๆนะต้องเข้าไปในพวกอรูป เดี๋ยวมันก็กลับไปบ้ากามอีก เดี๋ยวก็มาหารูปเดี๋ยวก็มาหาอารูปอีกวันหนึ่งคืนหนึ่งมันอยู่แต่อย่างนี้ นั้นมันจึงเป็นการยาก ที่จะละความเคยชิน มันมีอารมณ์รสอร่อยให้เข้าไปฝังตัวเคยชินทั้งสามประเภทสลับ ถ้าไม่สลับมันเบื่อได้เร็ว นี่เพราะมันเปลี่ยนสลับให้เรื่อยจึงไม่รู้จักเบื่อจนตาย ถ้ามันบริโภคกามอยู่ทุกชั่วโมงมันก็ทำไปไม่ได้มันก็ตายมันก็ไปหารูป รูปเบื่อมันก็ไปหาอารูปอารูปเบื่อมันก็ไปหากาม มันก็เวียนอยู่อย่างนี้มันจึงทำไปได้เพราะการเปลี่ยน ในชีวิตประจำวันของคนน่ะมันเปลี่ยน มันก็มีความเคยชินเป็นอนุสัย ถ้าไปบ้ากาม มันก็เป็นอนุสัยประเภทกามถ้าเป็นบ้ารูปมันก็อนุสัยประเภทรูปอนุสัยประเภทอรูปไปตามเรื่องเป็นราคานุสัยทั้งนั้น ไม่ว่าชนิดไหนเรียกว่าราคานุสัย เคยชินในการที่จะกำหนัดในรสอร่อยของสิ่งทั้งสามนี้ เพียงเท่านี้ก็แย่แล้ว ไอ้ผีตัวกูของกูมันก็มี มีที่ตั้งมีโอกาสมีพื้นฐานมีอะไรมากนะ เดี๋ยวได้อัตภาพเป็นมนุษย์เดี๋ยวได้อัตภาพเป็นเทวดานี่ก็เรียกว่ากามเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดานี่เรียกว่ากาม เมื่อมนุษย์เมื่อคนคนนั้นมันกำลังหลงอยู่ในเรื่องกามารมณ์มันก็ได้อัตภาพ เป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบ้างแล้วแต่กามชนิดไหน กามชนิดง่ายชนิดเลิศก็เรียกว่าเทวดากามชนิดเอาเหงื่อเข้าแลกก็เรียกว่าเป็นมนุษย์ และบางเวลามันก็อยู่เฉยๆ กลายเป็นพรหมไป หรือไปอยู่กับวัตถุใดวัตถุหนึ่งมันก็ได้อัตภาพอย่างพรหมชนิดมีรูปบ้างอย่างพรหมที่ไม่มีรูปบ้างคนธรรมดาเนี่ยแต่ไม่มีใครสังเกต และไม่รู้จักและมันสอนกันผิดๆจนเอาไอ้พรหมโลกรูปโลกอรูปโลกไปไว้ที่อื่นแต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าอัตภาพเหล่านี้มันอยู่ในขณะที่ เกิดวิญญาณ ชนิดที่ฝังเข้าไปในอารมณ์ ทางตาหูจมูกลิ้นกายก็ได้ มีเจเตติคือคิด แล้วก็มีปกัปปติคือมัน ฝังตัวเข้าไปในนั้น แล้วมันก็มีอนุอนุเสติคือนอนอยู่ในนั้นเลย ไม่ออกมา นั่นคืออัตภาพอย่างหนึ่งหนึ่ง นั่นผมจึงพูดให้ฟังสั้นๆว่าเมื่อคิดอย่างสัตว์สัตว์ก็เป็นเกิดเป็นสัตว์เมื่อคิดอย่างคนก็เกิดเป็นคน เมื่อคิดอย่างมนุษย์ก็เป็นเกิดเป็นมนุษย์ที่นั่นนะเดี๋ยวนั้น คิดอย่างเทวดาก็เกิดเป็นเทวดาที่นั่นและเดี๋ยวนั้น คิดอย่างพรหมรูปพรหมก็ตามอรูปพรหมก็ตาม หรือมันฟลุกเป็นไปเองแล้วมันก็ก็ยังก็ได้เหมือนกันมันก็เกิดเป็นพรหมนั่น คือจิตใจมันเกลียดในความวุ่นวายรำคาญมันอยากอยู่นิ่งๆแล้วก็สบายอยู่ในความนิ่งๆนี่มันก็ได้อัตภาพที่เป็นพรหม ในเวลานั้นกี่นาทีก็ตามใจกี่ชั่วโมงก็ตามใจ เพราะจิตมันกำลังพอใจอยู่ในอารมณ์นั้น ซึ่งลักษณะอย่างนั้นเขาเรียกว่าอรูปาวจร หรืออรูปราคะ มีความกำหนัดอยู่ในสิ่งที่ไม่มีรูป